เจสัน โมโลนีต้องการเบนเป้าหมายใหม่ โดยทางเจสัน โมโลนีนั้นเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 ของ WBC และ WBO และเป็นเจ้าของเข็มขัด WBC Silver และ WBO International รุ่นแบนตัมเวท 118 ปอนด์ชาวออสเตรเลีย โดยล่าสุดนั้น เขาหวังที่จะเป็นคู่ประกอบรายการของการพบกันภาคที่ 2 ระหว่างจอร์จ คัมเบอร์โซจูเนียร์ กับเดวิน ฮานีที่มีเข็มขัด WBC WBA Super World IBF IBO และ The Ring เป็นเดิมพัน ซึ่งทางเจสัน โมโลนีนั้นต้องการป้องกันเข็มขัด WBC Silver และ WBO International รุ่นแบนตัมเวทกับผู้ท้าชิงชั้นดีสักคน ไม่ว่าจะเป็นทางนาโอยะ อิโนอุเอะหรือทางพอล บัตเลอร์ ปัจจุบันนั้นทางทีมงานของเจสัน โมโลนีก็ได้มีการเจรจากับทางทีมงานของนาโอยะ อิโนอุเอะอยู่ โดยเจสันนั้นบอกว่า ถ้าการเจรจานั้นไม่เป็นผล ผมก็จะขอท้าชิงแชมป์โลก WBO รุ่นแบนตัมเวทจากพอล บัตเลอร์ซะเลย ผมก็หวังว่าทาง WBO จะอนุมัติให้ผมขึ้นชิงแชมป์โลก หรือให้สิทธิ์ชิงแชมป์เฉพาะกาลให้กับผม เจสัน โมโลนีกล่าวนั่นเอง